น้ำนพราชเฮียนหินคอยเตโซแข็งกระผาบมันดอกทางคาย หลานก็สร้างยอดน้ำนพราชเฮียนหินคอยนายกมลสีบัวทองกำนันตำบลเราพร้อมครอบครัวก็อยู่เย็นปานนา หลานก็สร้างยอดน้ำนพราชเฮียนหินคอยเงินคำไหลกำลังมาปานน้ำ สีสีสิทธิภาพรบวรแวนลาวิเศษอติเลกชัยศรีวันนี้เป็นวันดีวันดิถีอามุตตะโศกตกใบนี้แม่นตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้วคุณนางขุนแม่นแล้วจึงคอยย่อมาสีสีวันนี้เป็นวันดีสุดขนาดอินตรผาดพร้อมตียางทางหน้าวางขาดโคตั้งเป็นโมโยสอนร้อนสอนร้อนอาทิตย์จอนจันทร์ลึกอังคารถึกมหาชัยพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เพิ่นว่าได้โศกอุตตมโยกความรักคณาวันนี้เป็นวันราชาภิเษกอาติเลกชัยศรีเป็นวันดีสุดขนาดหมอประกาศว่าวันนี้เป็นวันเฮาผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้หัวขาวจะเกิดดำก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้ทองคำจะเข้ามาสู่ก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้มือนี้เป็นมือสันมือนี้เป็นวันเฒ่ามีทั้งผู้เฒ่ามานั่งล้อมอ้อมผ้าขวนเพื่อจะชวนกันมาเฮียเก่าขวนก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้มือนี้เป็นมือสันมือนี้เป็นมือมันมันให้ท่านกมลสีบัวทองกำนันตำบลเรามีอายุมันยิ่งกว่าก่อนผาแอนให้เจ้ามีอายุมันยิ่งกว่าแกนจวงจันทร์ให้เจ้ามีอายุมันยิ่งกว่าเครือเขาวันอยู่เขาหลวงไกลลาให้เจ้ามีอายุมันยิ่งกว่าอากาศสุนตะวันให้เจ้ามีอายุมันยิ่งกว่าเขากวางย่ามเดือนสี่ให้เจ้ามีอายุมันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวพญาแถนอยู่ฟากฟ้ามือนี้เป็นมือสง่าข้าจะเชิญเอาเจ้ามาดฟ้ากะอยู่กำไฟเหนือข้าจะเชิญเอานางคำเผือกะอยู่กำไฟไตข้าจะเชิญเอานางเอกไข่อยู่หออาสนาคำให้ลงมาซอยกุ้นซอยย่อผ้าขวนเจ้าก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้10หมอหลวงลูกมาจากผู้เก่า50หมอเฒ่าลูกมาจากผู้หอผู้ห้องให้ลงมาซอยกุ้นซอยย่อผ้าขวนเจ้าก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้ พระอินทร์ประพรหมเพิ่นไขประโอษวันนี้ถือว่าหายโทษทั้งมวลบ่ละบวนทุกอย่างผู้เป็นสร้างแตงผ้าขวัญมีทั้งมวลเมียงหมากผ้าขวัญหลากบายสี งามแสนดีเจ็ดสันแทนพอปันพอปอนมาน้ำมีทั้งคำพันไทยเอามาใส่ผ้าขวนบ่ละบวนถ่วนทีงามเอาหนีจังเมียงแม่นมีทั้งฝ่ายผูกแขนหอยลายาลายามาจากฝ่าเมียงพรมลงมาสมสองอ่อนมาอยู่บ่อนหมุนหมอนมาเนานอนก่อไก่ทั้งสองฝ่ายตดลงบัดนี้พุงขาทั้งหลายมานั่งล้อมบอมปากขวนเพื่อจะชวนกันมาเหียกเอาขวนท่านกำนันตำบลเราได้มาเต่าเข้ามาสู่ในคิงก็ว่าแม่นมือนี้รักวันนี้ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ยขวัญของเจ้าให้มาอยู่น้ำกันอย่าไปคบคนท่านอยู่ในป่าอย่าจะไปลงทากันน้ำหลากไหลแห้งขวัญเจ้าอย่าจะไปแฝงผาสั้นพันสันให้เจ้ามากอดมันน้ำกันในมันแจนจังเว้าสองแขนจับกันในมันแน่นควรเจ้าแล่นไปในป่าควรเจ้าไปลงทาหาเหือควรจะไปทางเหนือและทางลมควรจะไปโยภูมิเฟี้ยน้ำควรจะไปทางท่ามและทางหลงควรเจ้าลงทงไปหาปลาควรไปหน้าหาเขียดควรเจ้าไปเพียดใส่ไส้ควรท่านกำนันกำมลสีบัวทองไปทางไหนบ่ได้เต่าขอให้มาสามือนี่รักวันนี้ มา
พ่อกำนันไปอยู่ไสก็ให้มาสามมื้อนี้วันนี้
ขวัญเอ้ย เอื้นเทียนยังไงแจมเสียงแจมของเอื้นเทียสองเอ้ยจะแจมมอผาเอื้นเทียสามที่หายมาเต้าเข้ามาสู่ในเคียงก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้มาอยู่ในเคียงยาสุไลเหม็นสาบมาอยู่ในขาบยาสุไลเหม็นกุยจังว่ามาควันมามาหอดแล้วยาเดี๋ยวลุงไปไกลมาอยู่เฮือนหลังใหญ่เพิ่นปลูกใจเฮียนหอเพิ่นปลูกรอควันนอนผูกไว้ก่อนค่อยบุตตาที่พากันมาอยู่มีหอดปูมาค่อยหลานมานานนานอย่าไปพ่านกับหมู่ให้มาอยู่ดอมกันหลายปีวันจนแก่ให้คือพ่อคือแม่ของโต มาฮอดแล้วอย่าเดี๋ยวดุงไปไกลว่ามาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
สามที่แล้วเฮียเขาขวนเจ้ามาเต้าเข้ามาสู่ในคิงมาอยู่ในคิงยาสุไลเหม็นสาบมาอยู่ในขาบยาสุไลเหม็นกุยจังว่ามาควนมามาหอดแล้วยาได้ดงไปไกลก้อนเสาไปจึงไปขี้ไฟครัวกะจังครัวลูกแต่ปลาให้มาเฮือนลูกแต่สวนให้มาบ้านลูกจากโรงพยาบาลมาในเต้าเข้ามาสู่ในคิงก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้ว่ามาเด้อ มาอยู่เนื้ออยู่คิงมาอยู่เฮือนหลังใหญ่เพิ่นปลูกใจยันหอเพิ่นปลูกรอขอนอ่อนมาฮอดแล้วอย่าได้ลงไปไกล มาฮอดแล้วมันให้เจ้ามันปานก้อนหินแรงให้เจ้าแข็งปานก้อนหินลาดเจ้าใหญ่เพียงต่ออย่าได้หักเจ้าใหญ่เพียงหลักอย่าได้โคนอย่าได้วนเหมียนตองอย่าได้มองเหมียนเถ่าอย่าได้เสาเสียสีให้เจ้ามีอายุยืนบันดังประหลัดสีนาหลอดคอยเจ้าหยอดยิงกว่าทานทั้งหลายใช่ยตูพวังขวนเจ้ามาเบียงซ้ายใช่ยตูพวังขวนเจ้ามาเบียงขวาขวนว่าเจ้าเข้ามาโฮมจ้าตุโลธรรมายาสาทุกตัวหนาคุ้มมัวตัวขวนทุกตนทุกคนก่อคาเธอ ได้ใจ เอาก้มหัวลงจักหน่อยเด้อพี่น้องเฮาก็ได้เด้อน้อมรับเอา ขวน ซอยคูนซอยย่อให้ท่านกำนัน เอกาเมตตาเมตโตยังมีนายพานเนียหากสำเสียเศร้าเจตบุตรเมรุดขเมตตาผามันจึงบายได้เล็กสามงามไหลแรงผืนมันจึงไปยืนอยู่ผู้พานังวานะวานังยังมีไม้ขามป้อมต้นหนึ่งสามงาเลี้ยนกันกกโกนกลางเลยกวงเป็นนามสางอันผีแปงเอกาสักกุณาถึงแม่กาลาดูเดือนหกฝนตกลงมาอยู่ที่ถาดที่ถาดเห็นแต่น้ำบ่ขาดมาไหลเข่าเต็มโก
แกข้ามไป
นเอกาสักกุณายังมีนกแขกคำเป็นเขายังมีนกแขกคำเป็นเขาขาบห้องเขาบินมาจับสะขายืนโยความทั้งโกเนียงนั้นสับต่อกันกวนงาด
ข่าวดีเถอะวะ แกข้ามกัน ข่าวดีครับ คักเว้ยคักเว้ย ข้ามเว้ยเอาให้สุดๆเด้อพอห้ามคือคักคือเนี่ยแต่ว่า
สา ธุสาธุ
จุใจจุใจขนาดเลย
เห็นแต่การกวนงาดเห็นแต่เขาปากแกบมาไหลแห่ลงกนป้าภาพจากตนพิจารณาดูแจงแจบสักกุณาแล้วมนกทั้งหลายฟงนั้นล้างตัวนั้นกินแล้วเลยบินหนีล้างตัวนั้นกินแล้วคุยกันดีขี้คอยขี้คอยล้างตัวนั้นกินแล้วมอยละแมงตกลงมา ภาพจึงพิจารณาดูแจงแจบเห็นแต่เขาปากแกบมาไหลเหียลงโกนมาภาพยังตนไปปิดเอาผนังยังใบไม้ปิดมาได้แล้วมาเย็บเป็นกะวักกะแวกปิดมาได้แล้วมาเย็บเป็นกะวักกะแวกปิดมาได้แล้วมาตักใส่ปั๊ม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 น้ำฝนหำสั่งมาหวานแสบซอยกินน้อยบ่พ่อตายกินหลายก็ควรซึนพี่ว่ามันน้ำมันลื่นก็ควรตายภาพจึงพิจารณาบายยิบมาใส่จอกถอกมาใส่แหลงปืนเอาเมียถวายพื้นพระบาทเฝ้างาเจ้าผู้นั้นเพิ่นจึงประราชทานนาคมณีวานามสุราเลเมไลพี่น้องทางไกลและทางไกลได้มาผู้ละไหละไห พี่น้องทางไกลและทางไกลได้มาผู้ละจอกละจอกถอกมาใส่ไหลมาโฮมบอกให้ข้าเม็ดข้าก็จึงได้เม็ดบอกให้ข้าฝ้ายข้าก็จึงได้ฝ้ายขั้นบ่เม็ดน้ำเหล่านี้ก็บ่หลายขั้นบ่ฝ้ายน้ำเหล่านี้ก็บ่มากน้ำเหล่านี้ละภาคแตกจากกันไป
เช่นกับบ้านเนี่ยเล่นบอกว่า
บัดนี้ข้าจักย่อยังน้ำดอกบาลีมาสงโสดมาสมโพธิมื้อนี้หายฮ้อนในอยู่ดี น้ำศักดิ์สิทธิ์อันนี้เกิดอยู่เมืองสวรรค์น้ำสำคัญพระอินทาแต่งมาแปลงไว้เป็นน้ำใสเย็นแท้กับเมืองแมนแทนแตงน้ำพระอินทร์จัดแจงชื่อว่าน้ำเต้าแก้วดีแล้วแต่งมาเป็นน้ำทิพย์จากป่าเกิดอยู่เมืองบนไหลมาเป็นวังวนดอกยานเย้าวังน้ำที่มีน้ำทั้งหามีมาติดต่อคือแม่น้ำคงคาแม่น้ำยมนาแม่น้ำสารภูแม่น้ำมจีราวดีแม่น้ำมหิงสาไหลลงมาบ่ขาดขาดจะแค่น้ำประหลาดจากบ่อผีแปงอันมีฤทธิ์มีแห้งมากพ้มปกเกตขาจะแค่น้ำวิเศษอมฤตลือชาขาจะแค่ลงมาปะพ้มภายโผดเพื่อหายจากโทษคอเข็นเวียนไพ่ขาจะปะพ้มไปเป็นน้ำมันเลิศน้ำมันนี่ประเสริฐศักดิ์สิทธิ์จริงๆฝ้ายไปถึงมือผู้ยิ่งไอ้สวยงามปิงซิงซะเด้อฝ้ายเดี๋ยวคนหัวติงหัวนอกหัวนอกเกียงแดดเมื่อโตบ่พ่องบ่เปียฝ้ายเดี๋ยวคนลาเมียเกิดเป็นคนแข็งแรงฝ้ายเดี๋ยวคนผมแดงผมหยิบผมหงอกว่าได้ลกถนออกให้ดำปีขึ้นมาฝ้ายคนเสียตายแล้วเห็นจ้างปางฝ้ายคนปากวางปากเยี่ยวกลับขึ้นฝ้ายคนหน้ามึนเกเรทำบาปให้เป็นคนดีสารภาพนิสัยใจคอฝ้ายคนหัวนอหัวโนหัวลาดให้ผมดกเป็นปานปงไม้เต็มหัว ข้าจะไฟไปทางทิศใต้ ข้าจะไฟไปทางทิศใต้ให้ท่านกมลศรีบัวทองกำนันตำบลเล่านี่ละได้เข้ามื่นมาเยี่ยมข้าจะไฟไปทางทิศเหนือให้เจ้านี่ละได้แทงทองคำสูง3 ศอกเด้อกำนันเด้อข้าจะไฟไปทางทิศตะวันออกให้เจ้านี่ละได้แก้วเจ็ดสิงเป็นมิงมรดกข้าจะไฟไปทางทิศตะวันตกให้เจ้าได้ขึ้นนั่งหอปราสาทข้าจะไฟไปถือคนขี่พญาติให้หายคอหายเขียนสะเด้อขอให้เป็นดังความปากเว้าฝ้ายไปถือผู้เฒ่าอายุยืนยาวได้จัก120 ปีสะเด้อแม่ใหญ่เด้อฝ้ายไปถือผู้มีสมบัติผู้ดีได้เป็นผู้บ้านฝ้ายคนหัวล้านให้ผมดอกฝ้ายคนหัวล้อให้ผมปอง ฝ้ายไปถือยางให้หายโรคข้าฝ้ายไปถือขายหายพยาธิฝ้ายไปถือนักปราชญ์ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินฝ้ายไปถือผู้มีศีลในปัญหากิเลสฝ้ายทุกคนมีเหตุให้ยับหนีฝ้ายทุกคนบ่ดียับออกฝ้ายทุกคนหัวงอกให้ผมดำคืนมา ฝ้ายไปถือคนถือฝ้ายเพิ่นได้ออกลูกง่ายฝ้ายไปถือเพิ่นผู้ใจดอกเบี้ยให้ได้ดอกขึ้นมาคู่สตางค์สตางค์ฝ้ายไปถือคนนั่งได้เป็นเจ้าฟ้าฝ้ายไปถือพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นได้ขายของดีฝ้ายไปถือท่านกมลศรีบัวทองกำนันตำบลเล่าผู้บาศรีสุขวัญดีมื้อนี้ให้มีเงินจากหมื่นหมื่นล้านเสด้อกำนันเด้อสา ฝ้ายไปถึงพยาบาลได้เป็นกำนันซะเด้อฝ้ายไปถึงคู่ถึงขั้นเลี้ยงกันเดียนเพิ่นจัก7-8 หมื่นซะเด้อให้นาชื่นใจบุญเป็นตะกุ่นมั่งคั่งเพิ่นจึงตั้งว่าน้ำวันนี้เป็นน้ำเม็ดฝ้าย ผู้เฒ่ากินเนื้อหนังซุ่มผู้นุ่มกินเนื้อหนังดีเศรษฐีกินในไข่เข่าผู้เฒ่ากินแล้วอายุยืนยาวผู้สาวกินแล้วอายุยืนลดลอยเล็กน้อยกินแล้วก็เศร้าดื้อเศร้าเหมือนจังมานอนกลางคืนก็บ่มียามปวง เท้ากินแล้วเท้าได้เป็นพญากับน้ำมณีน้ำมณีสิทธิ์เท้าเท้าได้เป็นพญาสิทธิ์แสพ่อหน้าพ่อหน้าจะได้เป็นขุนพวงอาจกับน้ำมณีสิทธิ์แสนักปราชญ์นักปราชญ์เจ้าผู้นั้นจะได้เป็นผู้ลือซ่ากับน้ำมณีเมื่อผู้ขาเม็ดแล้วเมื่อผู้ขาไปแล้วเจ้าผมบานมาคาถาว่าสัพพพุทธาภาเวนะสัพพธัมมาภาเวนะสัพพสังฆาภาเวนะโสถีภวันตุเต
สาธุ
เอาตรงจบแขนนั่นเดี๋ยวก็เด้อเขาเด้อ เอา
นี่คือพิธี
ขันเราขันเราขัน
เอิ้นขวัญครับของพ่อสมศักดิ์นะครับหรือว่าสูตรขวัญ
เอา เตไปใส่นอ
อันดับหนึ่งครับพี่น้อง
เอาเตไปใส่เอาเงินมา ใส่สิเด้อเอาสอง
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับสำหรับพิธีสูตรขวัญประเพณีอีสานบ้านเฮา
เอาตรงแขนย่าแม่
นี่ก็เป็นการเอิ้นขวัญเอิ้นขวัญคนไข้คนป่วยครับ
แม่น้ำหลวงตรงแขน สีสีสีตีปาพรบวรแว่นรองประเสริฐฝ่ายแก้วเกิดเมืองสวรรค์กินปนปันตกแต้งอิ่วกดแจ้งเป็นปุยเทือกมาเป็นเส้นเป็นเส้นละพันข้ามเส้นหนึ่งดำเพียวพองเป็นนมกเกี่ยวซองเสียแสงเป็นกองแพ่งระเบิดฝ่ายแก้วเกิดมงคลปุ่นก็มาสามถอบหลอกมาสามที่ผู้แขนเท้าเท้าได้เป็นพญาก็ว่าฝ่ายแต่นี่ผู้แขนพอหน้าพอหน้าจะได้เป็นขุนพวงอาจก็ว่าฝ่ายแต่นี่ผู้แขนนักปราชญ์นักปราชญ์เจ้าผู้นั้นจะได้เป็นผู้ลือซ่าก็ว่าฝ่ายแต่นี่เมื่อผู้ขาภูมิแล้วจะก้าวพระคาถาว่าเอหิสัตตาปิยาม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 าขวัญจะมาแล้วให้เจ้าหมันปันก้อนหินแรงให้เจ้าแข็งปันก้อนหินลาดเจ้าใหญ่เพียงต่ออย่าได้หักเจ้าใหญ่เพียงหลักอย่าได้โคนเจ้าอย่าได้มนเมียนตองเจ้าอย่าได้หมองเมียนเถ่าเจ้าอย่าได้เสาเสียสีให้เจ้ามีอายุเยืนบารังพลสีละหลอดคอยเจ้ายอดยิงกว่าทานทั้งหลายใช่ยตูปะวังขวนจะมาเบียงซ้ายใช่ยตูปะวังขวนจะมาเบียงขวาขวนว่าเจ้าเขามือจับโตโรธรรมายาซาตุกตัวหนาพุงโมตัวขวนก็ขาถืนอมไก่แจเล็กไก่แจท่องแสงห้องขาว่าไก่แจแก้วขาผูกแล้วขาจักแซ่ไก่แจขวนอมซับข้าซับขัดอุดอัดตัดสาหับบามาเด้อขวนเด้
เศร้าคักบัดนี้ล่ะพ่อใหญ่จานเอ้ย
อ
บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยอีกดอกตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
มาอยู่เนื้ออยู่เคียงมาอยู่เนื้ออยู่เคียงทรงเกี่ยวพ่อนแผ่นผ่าสาแล้วจึงดี
เศร้าคักๆละบาดนี้
ขวัญอินทรีวันเจ้ามาเน่าข้างกองขวัญอินทรีวันเก่ามาเน่าคงดีขวัญจิตปิดจีปีขวัญมีคนบาดมุ่งกลางตั้งห่มบังขันสลายเคียงตั้งกระถุนนางบริขารบริวารของแข้งแข่งข้องมีพร้อมมาเด้อจอมขวัญเจ้าเฮียนซ่านบ้านเคยอยู่บอนเคยยั่วและหยาดใหญ่อาศัยส่วนเพิ่งเศร้าเชิญเด้อขวัญจำเจ้าให้มาอยู่น้ำกันเด้อหรือเป็นขวัญของเจ้าไปทั้งอยู่ทั้งจอแดนให้เจ้าคือกับขึ้นไทยแลนด์พ่อแม่เฮาอยู่ทางพี่หรือมันขวัญไปลีเมี่ยงกินแผ่นดินใหญ่ให้กลับขึ้นเมืองไทยโลกโควิดอยู่หันจะไปไกลหายเต่ามาได้ยินแล้วเจ้าจะสายมาเต่ามาสาอย่าเสียเวลามันสิคำคักเลยคำคานเห็นว่าบ้านนี้แม่เฮาเด้อ
สูตรขวัญทันสมัยตัวพี่น้อง เออ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดแล้ว
นี่คือพ่อใหญ่สมศักดิ์ครับพี่น้องครับ ที่สูตรขวัญ
เอาวัน มานามานา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันเฮาอ่ะซาซาจังเลยเดี๋ยว
กระโทษสูตรขวัญมันคือทันสมัยแต่มีหดโควิดพุติ <laughs> พ่อสมศักดิ์ครับถือว่าเป็นพ่อพยุทธผู้หนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ นี่บ่ธรรมดาครับหมอสูตรเบิ่งตำหลอกตำล่าเพิ่น อันนี้มาแบบธรรมดาเนี่ยแบบเต็มยศก็มีครับพี่น้อง นี่เบิ่งตำราใบล้านใบล้านแท้ๆเด้อพอเนาะ
ครับ
ใบล้านแท้ๆครับพี่น้อง
เป็นสูตรตามมัดตามผูกตามมัด
ครับ คือตำราเพิ่นสิพายบังของเพิ่นนี่ล่ะไป นะพี่น้องสนจิตสนใจได้อพี่น้องเด้อนะครับอยากได้หมอสูตรเสียงท้องเสียงหอง ถึงโคศกเนาะพอเนาะถึงโคศกถึงงานต่อไปงานสูตรควรงานขึ้นบ้านใหม่ใหญ่บ้านเก่าเสาลงหลุม คนไข้คนป่วยงัวสิทธิ์ตกเฮียนตกซันฟื้นขึ้นมาสู่ได้เบิดสู่อย่างสู่แนวครับพี่น้อง คุณอุปกรณ์การแสดงคนบ่ธรรมดา คลิปนี้ไว้สมีสักก่อนครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง